นี่เนาะ อย่าลืมนะผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องบ่าวเตยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเตย ให้คลิปต่อไปเอา คราวนี้มามาเอาไป สบายดีมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิงห์เนาะ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดเลือดแปงเลือดเฮาเฮ็ดเลือดแปงแล้วเลือดแบ่ นะเฮาจะมีซีนเฮาคั่วแล้ว แล้วก็เครื่องหอมหมักเผ็ดหยัง อันขาดบ่ได้ก็คือ เลือดแบ่เฮานี่เนาะ มาเฮามาเบิ่งขั้นตอนกันเลย ขั้นตอนมันเฮาจะมาพองเนาะแบ่ เลือดแบ่เนาะสองต่อหนึ่ง เนาะเลือดเฮาเนาะ เลือดสองแล้วน้ำหนึ่ง เออเลือดหนึ่งแล้วก็น้ำสองเนาะ เลือดหนึ่งแล้วน้ำสองเนาะนี่เนาะ นี่เนาะเลือดหนึ่งน้ำสองเอามาพองกันเลย นี่เนาะหนึ่ง สองเนาะอ่ะ หลังจากนั้นเราคน คนให้มันเข้ากัน เรามาทอกใส่เลือดแบะเขาเนี่ยเนาะนี่ เอาห้อยผักหอมห้วยใส่ก่อน นี่เนาะเลือดแบะเขาใส่เลย ว้าว โธ่ นี่เนาะเรารอถ่าประมาณห้าหรือว่าสิบนาทีแล้วมันจะกามเนาะเลือดแบะเขา นี่เนาะเลือดแบะ เบิ่งเลยชั่วๆเลยเลยยั่วๆตอนนี้เลือดเฮาไก่สิกามนะเฮาเอาใบผักหอมห้วยเทิงมัน ห้วยเทิงมันไว้เนาะนี่ เราตามถั่วดิน เข้าไป อืม เอาสบายดีหมดทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิงห์ มื้อนี้เฮาพามากินเมนูนี่เลือดแปงแบ่หรือว่าตัวแพะ <laughs> เอามาเด้อมาเด้อทุกคนกินนำกัน ขอชิมกันนะ อืม สุดยอดเลย เลือดแปงเฮา อันนี้ละของฝากจากเสียงเสียว เสียวแก้ว คาแบะใหม่ๆเลยให้มาบีบของน้าใส่ ໝາກເຜັດຄຳນະໂລກเลย อืม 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 หอมมาก อืม เลือดแบะ อืม ครับครับ หมักเผ็ด กินเลือดแบะต้องมีหมักเผ็ดกับ หูบัว เข้ากันค่ะ อืม เนาะเลือดแปง อืม สุดยอดเนาะ <laughs> เลือดแบะ นะ คำใหญ่ๆรส คำนี้ ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิง อืม อืม มาเพชรคำละลูกแล้วนะ นี่ บีบมะนาวใส่ละ อืม นี่เนาะ อย่าลืมเนาะพอได้เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องบ่าวเตยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเตย ให้คลิปต่อไปเอา คราวนี้มามาเอาไป อืม อืม โอ้บัวเขา อืม อืม คำใหญ่ๆโอ้โอ้ อืม ต้องขอบใจเสี่ยวแก้วหลายเนาะ หาดปิงแบของเสี่ยวแก้วเสี่ยวแก้วอินแก้ว ตั้งอยู่ทางหน้าติดกับสโมสรเมืองสิงห์เนาะ ผู้ใดมันมักสินแบหรือว่าเลือดแปงก้อยก้อยหำแบ สามารถไปกินได้เนาะหาดอย่าลืมไปแวะและอุดหนุนหาดปิงแบเลยเด้อปิงแบอินแก้ว <laughs> เอา คำนี้ซะเสร็จลูกลูกโดดคำละลูกเอง <laughs> เอาเลยเด้อ อืม ສຸດຍອດ ຖ້າຜູ້ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ นี่เพียงแบเฮา <laughs> ลงมาเผ็ด สุดยอดนะ อืม คำใหญ่ๆแล้ว อืม ปานปอบ <laughs> อืม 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 จำมาเพชรเขาเอง อืม คำใหญ่ๆแล้ว คลิปแล้วบ่เตยเฮ็ดกินกินข้าวแอกเนาะ ว่าสิกินข้าว คลิปแล้วบ่าวเตยกินข้าวแอกว่าสิกินข้าวฟืนแต่ว่า ติดนี่ไว้ก่อนคลิปต่อไปสิเฮ็ดให้เบิ่งว่ากินข้าวฟืน ว่าข้าวฟืนมันสิเป็นแนวใด คำใหญ่ๆโอ้ๆ อืม นี่นะ อย่าลืมเนาะขอย้ำอีกเทื่อนึง ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมติดตาม ช่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิงห์เนาะ คำโอโอเท่านั้น <laughs> อืม เอาเนาะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันในพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนโชคดีทุกคนบ๊ายบาย